คนที่เป็นโจ๊กเกอร์ก็ต้องแต่งด้วยใช่ไหมครับ
โจ๊กเกอร์ด้วย
เป็นโจ๊กเกอร์ก้าวออกมาค่ะ
พอประกาศว่าโจ๊กเกอร์คือนนท์นี่ก็ยังงงว่าแล้วนนท์มันทำอะไรให้เราทีมเราแพ้วะก็เลยถามนนท์ทำอะไรวะ มันบอกว่าก็มีแบบทำน้ำปลาหกบ้างแล้วก็ไม่ช่วยแกะหอยบ้าง
ก็มันคิดมาตั้งแต่แรกแล้วว่ามันใช่แล้วมันก็ใช่จริงๆ
น้ำปลา น้ำปลาหก
โอ้ยเร็ว
ๆก็ไม่มีใครมาตามนะ เรายังมีแผนสำรองเพราะว่าเงินทั้งหมดอยู่นี่
ชอบใส่แล้ว
ๆน้ำมันใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
ไข่เจียวไง ไข่น้ำ น้ำมัน
น้ำมันด้วย
ทีมแทนอ่ะดูไม่ออกเลยทุกคนแบบช่วยกันมากส่วนเต้ใช่ไหมก็ทำ หน้าที่ดีมากคือล้างหอยเตรียมผักทุกอย่างนะคิดในใจว่าหรือว่ามันลืมว่าตัวเองเป็นโจ๊กเกอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่าเฮ้ยเข้าใจโจทย์ไหมว่าตัวเองเป็นโจ๊กเกอร์อยู่
โอ้ยมึงแค่ดูดูก็รู้แล้วว่ามันเยอะกว่า
ชอบอะไรไข่ไข่อ่ะหอยหอยไม่ชอบ
มันอยู่เหมือนตัวด้วงอ่ะ
อันนี้ฝาก
หมูเราเหรอ
หมูให้ไม่ให้ลูก เฮ้ยช่างเหมือนที่ทำอันนี้จะทำอะไรอ่ะ
แล้วเต้ก็เดินไปหยิบถุงหมูที่ขโมยมาออกมาต้องเงียบนะเงียบนะก็ไม่บอกบอกให้หั่นก็ไม่หั่นอ่ะพี่แทนก็ไม่หั่นก็ยืนอยู่เฉยๆอ่ะ
สิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือ ฉันเป็นโจ๊กเกอร์ไม่ดีตรงไหน
ฉันเป็นโจ๊กเกอร์ไม่ดีตรงไหน
โจ๊กเกอร์อีกทีมหนึ่งคือเต้ เต้ไม่ทำอะไรเลย support ทีมทุกอย่างช่วยทำอาหารช่วยเก็บหอย support ทีมทุกอย่าง ฉันเป็นโจ๊กเกอร์ไม่ดีตรงไหน